ขาดตัวนี้ไปเรื่องไม่เดิน เปิด 5 ตัวละครสำคัญเด่นที่สุดในเรื่อง แม้จะไม่ได้เป็นพระนางของเรื่อง แต่ก็เด่นและสำคัญอย่างมาก เรียกได้ว่าเป็นบทบาทที่แบกทั้งเรื่องไว้เลยก็ว่าได้ แต่งานนี้จะมีตัวละครไหน และมาจากเรื่องอะไรกันบ้างนั้น มารับชมกันเลยค่ะ อันดับ 5 ทอฝัน จากเรื่องนิทานพันดาว รับบทโดยอ้ายสลัญชนา นักแสดงและนักร้องน้องใหม่จากช่อง GMMTV โดยบททอฝันนั้นเป็นตัวละครที่สำคัญอย่างมากของเรื่อง โดยทอฝันเป็นหญิงสาวที่ขึ้นไปเป็นครูอาสาบนดอยผาปันดาว ก่อนจะเกิดอุบัติเหตุทำให้เธอนั้นเสียชีวิต แล้วได้บริจาคหัวใจให้กับนายเอก พร้อมทิ้งคำอธิษฐานของตนไว้ในไดอารี่นิทานพันดาว จึงทำให้นายเอกของเรื่องนั้นต้องขึ้นไปทำภารกิจแทนให้ ถือได้ว่าตัวละครของทอฝันนั้นเป็นตัวเดินเรื่องให้ดำเนินไปถึงตอนจบเลยก็ว่าได้ แถมสาวอ้ายนั้นก็ทำได้ดีอย่างมากเลยทีเดียว อันดับ 4 ท้าวทองกีบม้า จากละครเรื่องบุพเพสันนิวาส รับบทโดยซูซี่สุศิรา นักแสดงสาวลูกครึ่งที่เหมาะกับบทบาทนี้เป็นที่สุด โดยตองกีมาหรือแม่มะลิเป็นหนึ่งในสตรีในช่วงกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย ซึ่งในเรื่องบุพเพสันนิวาสนั้น ตองกีมาแอบหลงรักพ่อเดช แต่กลับต้องไปแต่งงานกับคนที่ไม่ได้รัก อย่างเจ้าพระยาวิเชน จนเกิดเรื่องราวมากมายขึ้น ให้นางเอกนั้นต้องช่วยแก้ไข และถือว่าเป็นตัวละครที่ทำให้หลายคนนั้นทราบว่าตองกีมา ก็คือท้าวทองกีมา ราชินีแห่งขนมไทย ที่เรารู้จักกันอย่างทุกวันนี้นั่นเอง อันดับ 3 ลำเจียกจากเรื่องนาคี รับบทโดยอุ้มลักขณา ซึ่งถือได้ว่าเป็นตัวละครที่สำคัญอย่างมากในเรื่องนาคีเวอร์ชันละคร โดยลำเจียกนั้นเป็นหญิงสาวชาวดอนไม้ป่าที่ตกหลุมรักทศพลพระเอกในเรื่อง และได้พยายามทำเสน่ห์เพื่อแยกทศพลออกจากคำแก้ว ซึ่งในตอนท้ายหลังจากที่เจ้าแม่นาคีแผงฤทธิ์ถล่มหมู่บ้าน ลำเจียกเป็นตัวละครหนึ่งเดียวที่รอดจากเหตุการณ์นั้น จึงเชื่อมาสู่ภาพยนตร์นาคี 2 โดยลำเจียกได้ใช้แรงอธิษฐานแห่งความแค้นทำให้เธอกลายเป็นพญานาคีตัวสีแดง และสร้างเรื่องราวขึ้นในหมู่บ้านนั่นเอง เรียกได้ว่าลำเจียกนั้นเป็นตัวละครหลักในเวอร์ชันภาพยนตร์ที่หลายคนนั้นคาดไม่ถึงเลยทีเดียว อันดับ 2 พี่ไรจากเรื่องกงกรรม ที่รับบทโดยแพรพิชาภา แน่นอนว่าบทบาทของพี่ไรนั้นถูกพูดถึงเป็นอย่างมากในละครเรื่องนี้ โดยพี่ไรเป็นลูกสาวคนเดียวของเฒ่าแก่โรงสี ที่เพียบพร้อมไปด้วยหน้าตา ฐานะและการศึกษา แต่กลับถูกแย่งคนรักและตำแหน่งสะใภ้ใหญ่ไป จนทำให้เธอนั้นได้เป็นเพียงสะใภ้รองของบ้านแบ้ พร้อมอดีตของครอบครัวที่ทำให้เธอนั้นทะเยอทะยานกับทุกอย่างที่เธอนั้นอยากจะได้ โดยเฉพาะเรื่องเงินเงินทองทอง แถมยังเป็นตัวละครที่ขัดแย้งกับทุกตัวละครในเรื่องทำให้ทั้งเรื่องนั้นดำเนินไปอย่างเข้มข้นอย่างมาก ซึ่งต้องยกความดีความชอบให้กับสาวแพรอีกด้วย ที่ถ่ายทอดบทบาทนี้ออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบเลยทีเดียว อันดับ1พรานผาดจากเรื่องอังกอร์ รับบทโดยหนุ่มก๊อฟการภักดีวิจิตรนักปิ้งไก่ในตำนานที่ทุกคนนั้นต้องพูดถึง เพราะการเดินทางของตัวละครในเรื่องจะขาดนายพรานคนนี้ไปไม่ได้เด็ดขาด เนื่องจากนายพรานผาดนั้นเป็นหัวหน้าหมู่บ้าน และชำนาญเส้นทางในป่าเป็นอย่างมาก และยังเป็นหนี้บุญคุณของผู้กองการกับอังกอร์เพราะช่วยชีวิตตนเอาไว้ เลยต้องตอบแทนอังกอร์โดยการนำทางไปค้นหากริ่งเงินในตำนานนั่นเอง บอกเลยว่าเป็นตัวละครที่ออกมาทีไรก็ต้องมีฉากปิ้งไก่อยู่เสมอ จนกลายเป็น character สำคัญที่ขาดไม่ได้ของนายพรานคนนี้เลยละจ้า